อัปเดตนะครับเรื่องราวของซอฟยันอาราบัตนะครับ อาราบัตเนี่ยนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้ถ้าแมนยูจะเซ็นสัญญาถาวรกับเขานะครับต้องใช้เงินสูงถึง21ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับ การแต่งตั้งผอ.กีฬาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถ้าเป็น Julian Ward เป็นอดีตนะครับผอ.กีฬาของลิเวอร์พูล เขาต้องการเซ็นสัญญากับอาราบัตแน่ เพราะอาราบัตเป็นหนึ่งในโปรเจกต์สำคัญของ Julian Ward นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับโอกาสที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเลือก Julian Ward เป็นผอ.กีฬานั้นน่าจะยากเพราะเขาเตรียมชดเชยเงิน10ล้านปอนด์นะครับให้กับสโมสรนิวคาสเซิลเพื่อให้แดนแอชเวิร์ธมาทำหน้าที่นี้นะครับ ฟังข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฉบับเต็มได้ลิงก์ล่างนะครับ